ล่าสุดอะแม่ชมเนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในพิธีกรรายการสามแซ่บใช่ไหมแม่ ซึ่งมีช่วงหนึ่งเนี่ยพี่หนุ่มกรรชัยถามเบลล่าว่าที่มาเป็นแขกรับเชิญว่าถ้ามีคนเข้ามาแล้วบอกให้เลิกทำงานได้ไหม
อืม
หมายหมายถึงถามเบลนี่นี่นี่ช่วงหนึ่งนะ
ค่ะ
อันนี้มีเสียงไหมแม่อ่ะหนูหนูหนูขอให้ฟังเสียงเลยอุ้ยแม่ชมแต่งตัวน่ารักนั่น
โอ้จริงอยากแต่งตัวแบบแม่ชมมากแต่กลัวไม่เข้า
ไม่ไม่หนูก็น่าจะไม่ได้มัน
งานก็คือคุณค่าของเราเราแบบชอบหาเงินเอง
วะ
ถูกต้องค่ะ
แม่แม่ก็เป็นอย่างนั้นนะ
ไม่เราว่า financially independent น่ะพอคือเรารู้สึก
อืมอืม
อืม
ว่าถ้าเรา ต้องพึ่งพิงมากอ่ะความเคารพซึ่งกันและกันอะไรเงี้ย
อืม
อ่าอ่าอ่า
มันก็จะไม่
อึดอัด
คือถ้า คือโอเคเราก็อยากได้คนที่มาดูแลแล้วก็มา support
อืม
อื
เราถูกไหมใครๆก็อยากสบาย
ม
อืม
ถูกป่ะแต่ว่า ถ้าเราต้องพึ่งพิงเขาชนิดที่ว่าขาดไม่ได้อ่ะ
ใช
มันก็
อืม
่
ในเพราะว่าในความสัมพันธ์มันแบบมันไม่มีทาง healthy เออ
ใช่ใช่
อืมมันจะไม่ยั่งยืนนะคะ
อืมอืมอืมสามข้อนะ
เออ นี่ อ่ะ
ค่ะ
โอเค
ทีนี้คนที่แบบถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าตัวเองแบบว่า
ไอเดียนี้ไง
อืม
คือถ้าเรา
อืม
ทุกคนอยากสบายแม่เอาพูดตรงๆนะแต่ว่าคือถ้าเราพึ่งพิงใครสักคนมากๆเนี่ยเขาเรียกว่าความเคารพซึ่งกันและกันจะน้อยลงแม่ว่า
จริงจริง
อืม
เป็น
แล้วเราก็อึดอัดด้วยเวลาเราอยากจะใช้อะไรส่วนตัวใช่ใช่
ในการจะใช้อะไร เพราะฉะนั้นถ้าเรามีในส่วนของเราหมายถึงการพึ่งพิงนี่อาจจะแชร์ริ่งในเรื่องของลูกเลิก
เออ อืม
อ่า overall แต่ในส่วนตัวเราไม่จำเป็นต้องขอเขาทั้งหมด่
ไม่ใช่มาถึง ใช เพราะฉะนั้นผู้หญิงอะเราไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อะไร